ครับผมวันนี้ก็จะมาอ่าบอกเนาะเดี๋ยวบอกขั้นตอนของการเอ่อวันนี้จะมาทำล้างไข่ผำกันเนาะวิธีล้างไข่ผำหรือว่าไข่ไข่น้ำนะผมว่าลูกน้ำเนาะเออแล้วแล้วแต่แต่ละภาคเรียกกันใช่ไหมครับผมบางทีก็เรียกไข่แหนเออนะครับผมทีนี้เราจะมาบอกว่าวิธีล้างล้างอย่างไร สมมติผมจะมีสองวิธีในการล้างเนาะสองวิธีการล้างแต่ผมจะแยกเป็นหมวดเป็นหมวดหมวดไปเนาะอ่าวิธีเนี้ยที่ผมจะมาล้างคือเป็นวิธีที่แบบว่า สมมติว่าเราไปตามทุ่งนา ไปตามทุ่งนาตาม ตามสวนตามไร่เนี่ยแล้วเราไม่มีผ้าขาวบาง เมื่อไม่มีผ้าขาวบางเราก็จะล้างไม่ได้ หรือว่าไม่มีกระชอน เอ่อไม่ได้นะผมเราเราเราจะทำยังไงเวลาในการล้างเนาะก็คือไข่น้ำเนี่ยเราพอเราได้มาปั๊บเนี่ยเราก็แช่ เอาไปใส่ในภาชนะ เอาน้ำใส่ทีเนี้ย ไข่น้ำเนี่ยมันจะลอยขึ้นขึ้นขึ้นเหนือน้ำอยู่ผิวน้ำนะผมให้เราก็เอามือกระชอนขึ้นมา อันนี้เป็นสรุปให้ก่อนที่จะไปดูคลิปเนาะ กระชอนขึ้นมาน่ะประมาณนี้เสร็จแล้วเราก็ไปใส่ในภาชนะอีกอีกรอบนึงแล้วก็ล้างอีกสักสองน้ำสามน้ำก็ทำวิธีแบบนี้แหละ มันก็จะสะอาดนะผมอันนี้สำหรับแบบเราไปตามไร่ตามนาตามทุ่งนา หรือว่าตามเอ่อสวนไร่สวนนาที่เราอ่ะที่เราไปแล้วเราเจอแล้วเราเห็นว่าอุ๊ยอยากจะพักอยากจะแกงทำแกงตามทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วแบบ กระชอนบะมีนะครับผมผ้าขาวบางไม่มีใช้วิธีแบบนี้ครับผมก็ก็ง่ายไปอีกแบบหนึ่งไข่น้ำเป็นไข่น้ำหรือว่าไข่ผำเนี่ยเป็น เป็นอะไรที่สะอาดนะคือถ้าน้ำไม่สะอาดจะจะไม่งอกน้ำต้องนิ่งอะไรประมาณนี้คือคือต้องมีความสะอาดเนาะประมาณนั้นก็มันถึงจะงอกขึ้นมาโอเคไข่ผำมีประโยชน์มากมีโปรตีนสูงให้หาทานและหาทานยากโปรตีนสูงมากๆภัตตาคารนี้ ระดับต่างประเทศเขาแบบต่างประเทศเขามาซื้อไปขายแบบเขาขายกันโลละสอง สองพันสี่เลยนะ สองพันสี่ร้อยเลยนะนะผมอ่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเดี๋ยวไปดูคลิปกันนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับอ่ะ แล้ววิธีที่แบบไม่มีกระชอนทำอย่างไรนะผม เอาน้ำใส่นี่นี่เลย เนี่ย เออ ใส่ แบบนี้เลย ผำนี่หาทานยากหาทานยากมาก จะเกิดใน ไม่เกิดในในเขาเรียกว่าอะไรเกิดในน้ำนิ่งอ่ะ สระที่น้ำนิ่งอ่ะ อืม คือถ้าน้ำไม่นิ่งอ่ะคือต้องน้ำต้องหยุดหยุดนิ่งเลยอ่ะหยุดนิ่งเลยอ่ะมันถึงจะงอก แล้วก็ต้องสะอาดด้วย สระนั้นต้องสะอาด แล้วต้องน้ำไม่ไหล คือน้ำนิ่งมันถึงจะงอกทีนี้เราเอาเราเอาน้ำใส่แบบนี้ใช่ไหมครับผมทีนี้เราก็รอไม่ต้องใช้กระชอนถ้ากระชอนมันห่างไปมากเนี่ยมันก็จะไหลลงใช่ไหมสมมุติว่าอันนี้จะยกตัวอย่างให้ดูถ้าไม่มีผ้าขาวบางไม่มีกระชอน เอาน้ำใส่แบบนี้นะครับผมใส่แบบนี้ไป นะครับผมใส่น้ำใส่แบบนี้ไป อ่า เสร็จแล้วเนี่ย คือเขาจะอยู่เหนือน้ำเขาจะอยู่เหนือน้ำเพราะเขาอยู่เราก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะอยู่เหนือน้ำเนี่ยเราไปข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยจะจะจะไม่มีจะไม่มีเอ่อไข่ผำเลยนะ จะเป็นน้ำคือไข่ผำเขาจะลอยอยู่ข้างบน แล้วก็เอามือทำแบบนี้เอา อันนี้มามายกตัวอย่างให้ดูเผื่อไม่มีกระชอนนะเผื่อท่านใดไม่มีกระชอนเนาะอืม แล้วก็แบบนี้เลย สมมตินะเผื่อไม่มีกระชอนนะเนี่ยเราก็ทำแบบนี้ อืม อืม เนี่ยเผื่อเราไปทุ่งนงทุ่งนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่เผื่อไม่มีกระชอน ไม่มีผ้าขาวบาง แบบนี้เลยครับพี่น้อง อืมเนี่ยเนี่ยทำแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวว่าไม่สะอาด ไข่ผำถ้าไม่สะอาดจะไม่เกิดนะ อืม เนี่ย
ครับผมเราล้างประมาณสัก สองสาม น้ำจนกว่าที่ว่าเรามั่นใจว่าสะอาดเนาะแล้วเราก็ไปแกงผมมีวิธีสูตรในการอ่าทำกับข้าวแบบเป็นแบบเจนะครับผมเดี๋ยวดูติดตามดูสูตรได้ครับ
อืม อืม โอเคนะ ก็จะได้แบบนี้แหละ มันก็จะสะอาดนะครับผม เนี่ย สะอาดละนะ